ล็อกไว้ในเอคนล็อกไว้เบียงเอคนหนึ่งเด็ เนี่ย น้องเป้าน้องเป้าไอ้จัดได้ปะ
เฮ้ยมีน้าตาย
ไปสวย
น้องเป้าไอ้จัดตัวยิงได้ปะน้อง
ตรงไหนตรงไหนปิงให้หน่อย
นั่นนั่นนั่น
เรือตัวหนึ่ง อยู่ตรงนี้
ไหนนะ
อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง อุ๊ยโอ้โหผมยิงไม่ตายไม่โดนด้วยยิงไม่โดนด้วย
ตายแล้วตายแล้วตัวนั้นตายแล้วเหลือแค่ตรงฝั่งไซเออะ
สวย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 ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ลงกูลงนะเนี่ย
อยู่ไหนข้างล่างใช่ปะ
โดนได้น่าจะเวลาเยอะ
โหเจ๊ก็จะโดนทับเลย เฮ้ยเข้าไปแล้วฟุกนะแคสแล้วอินแคสอินแคสอินแคสฟุกล่างข้างล่างมีล่างเลสล่างเลสเพื่อนฟูชิงมึงแล้วฟูชิงมึงเลย
เอา
One friendly.
ปะอืม ดูแล้วดูแล้ว
ตายแล้ว
โอ้เพื่อนไม่ได้ในฟอร์อุโมงค์ด้วยสัตว์
มาลิกตายมาลิกตาย ถอย
Down to 15 seconds.
อุ้ยเอา
สวย
Op 4 eliminated.
กูคิดว่า
Successful.
ว้าวแหละเลยดิ
อืม
โดนนะตาย
What the fuck หน้าประตูมีฟุกขวา หาไม่เจอแล้วอ่ะอ๋อยังบนยังบนฟุกยังบนยังบนนอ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 นเอาไปกัน ดูซ้ายดูซ้ายเนี่ยสวยฟุก เฮ้ยขึ้นได้ฟุกหน้าต่างไม่มีแล้วฟุก
โอเค
Op 4 last.
ซีซีมันวิ่งไปซีซี
โอเค
ผมไม่ได้เอาโดรนตามไปดูอะซีซีมีล่ะ
ตายแล้ว
ตัวตายตายตาย
เออ
อุ้ยนั่นไง
เข้าไปในซีได้ป่าว
อุ้ยโอ้
Operator remaining.
ผีใส่โอ้สามตัวน่ารู้จัก
ว้าวห่วย
Friendly has been eliminated.
โอ้โห วิ่ง
เกือบอะไรเฮีย
ผมอยู่ใน site ตอนนี้ผมอยู่ใน site ผมเนียนได้ปะ
ห้องน้ำห้องน้ำมันเนาะ
อุ้ยโอ้โหตรงผมละ
Down to one friendly.
สายมาเลยสายมาเลยสายมาเลย
สวยสวยสวยแอ๊กขา สัตว์
Operator standing.
อีก site นึงอีก site นึง อุ้ย
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะตอนแรกอะ
สวย
Op 4 eliminated.
งงว่ะ
Friendly mission successful.
คนจัดเลย ไอ้เหี้ย
เนี่ย ป๊อประวัง
ฟิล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  โอ้โหไม่ใครดูไซโนนเลย
ลิงก้าตาย ลิงก้าตายแล้ว
พี่รอดปะพี่รอดปะ
มาแล้วไซโนน
เฮ้ยพี่ขึ้นมาแล้ววะ
เฮ้ยเอ้าผม <laughs> เมื่อกี้ผมกำลังเลยิง
มาแล้ว
มีอีกปะ
เมื่อกี้พี่ป๊อปยืนอยู่ผมก็เลยย้ำอยู่ แป๊บนึงนะผมดูโดนให้
เฮ้ยไอ้เหี้ย ดาวแล้ว
เอาตัวใช่ไหม
4 last operator standing.
ตาย
ออฟดรอป
แหลกอีกอะ
เฮ้ยใครมาไอ้นนท์เหรอ
เลิกแซดิ
ฮะ
ฮะยังไม่มีใครว่าเหี้ยอะไรเลยเหี้ยอะไร
ฮะ นี่กูงงว่ะ
ยังไม่ได้พูดเหี้ยอะไรเลย
ที่ระแวงพี่แบเกินไปตอนนี้
เฮ้ยอยู่ดีก็โดนด่า
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอยู่ดีก็โดนด่า
อะไร
10 seconds.
ไม่ตายให้มันรู้ไว้
แม่งเป็นโล่วะเหี้ยเออ
โอเคนักใช่ไหมเหี้ย
คือเราสามคนเล่นกันแค่สามคน
ไอ้เหี้ยถามใครทำเหี้ยอะไรอยู่ถามจริงเมื่อกี้มึงไปอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย เขาอยู่
มันอยู่ในห้องสแกนมันอยู่ในห้องสแกน
เออ แล้วไม่มีใครไปเลยนะตรงนั้นอะแล้วมันอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหนเลยอะ เฮ้ย เหี้ยดูแล้วดูสกอร์มันดิ
มา
เล่นกันสามคนว่ะ
ไอ้เหี้ย มึงไม่เอะใจมึงเหรอว่าเอ้ยศัตรูไม่มาเลยกูยกหน่อยดีกว่า